Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก๊อฟจะทำคลิป random นะคะ อ่า เป็น random หัวข้อ topic นะคะ เสียงหัวใจของเขาคนนั้นนะคะกำลังร่ำร้องนะคะ อยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ เราลองมาดูกันเนาะ เป็น เป็น topic นะคะ ที่เป็นพลังงานรวมนะ คนที่มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ พลังงาน random นี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้ คุณลองเข้าไปฟังดูก่อนนะคะ ถ้าพลังงานตรงพลังงานใช่คลิปนี้ก็คือของคุณนะ มาดูกันค่ะมาดูกันนะว่าเสียงหัวใจของเขาคนนั้นร่ำร้องนะคะ ที่อยากจะบอกคุณว่าอะไรบ้างไนท์ถือเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ Judgment นะคะ เจ็ดเหรียญ หกถ้วย คิงถือเหรียญนะ เก้าถ้วยค่ะ Hermit นะคะ ไนท์ถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญ และเจ็ดถ้วย ใต้สำรับเป็น The Empress อืม ตายแล้ว เขามองคุณช่างดูมีค่าเหลือเกิน นะคะ เสียงหัวใจของเขาคนนั้นนะคะ random คนที่มาเจอคลิปนี้นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเลยนะคะ ที่เสียงหัวใจเขาเรียกร้องนะ เขาอยากจะบอกว่าคุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจของเขา คุณคือความสุขของเขา คุณคือทุกอย่างในชีวิตเขานะคะ คุณคือคนที่เขาเลือกแล้วอยากที่จะให้เป็นคู่ชีวิตเขา อยากที่จะให้เป็นภรรยาเป็นสามีของเขา อยากที่จะให้คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกเขานะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุดไม่ว่าคนคนนี้เขาจะไปเจอใครต่อใครมามากหน้าหลายตาขนาดไหน นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าไม่มีใครดีได้เท่ากับคุณ มีไพ่เจ็ดถ้วยมาเห็นไหมคะ คนคนนี้จริงๆแล้วค่อนข้างเป็นคนเจ้าชู้นะ มีทั้งคิงถือไม้เท้า มีทั้งไนท์ถือไม้เท้า เป็นคนที่ค่อนข้างมีคนมาหยิบยื่นความรักให้อยู่ตลอดเวลา เขาเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีความอบอุ่น มีคนเข้าหาเขาเยอะด้วย แต่ขอโทษเถอะค่ะ คนคนนี้ไม่มีใครเอาชนะใจเขาได้ มีคุณเท่านั้นที่เป็นหนึ่งเดียวในใจเขา นะคะ สิ่งที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณเสียงหัวใจของเขา เขาอยากจะบอกว่า คุณคือคนที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วนะคะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีใครมาเทียบเทียมคุณได้ คุณคือคนที่เขายังคงคิดถึง ยังคง ยังคงมีความรู้สึกดีๆ มีความรัก มีความห่วงใย มีความผูกพัน มันมีทุกอารมณ์อะนะคะ คนคนนี้ทั้งจริงใจหนักแน่นมั่นคงกับคุณ ต่อให้มีสิ่งต่างๆมายั่วยุเขานะคะ ไม่มีใครมาทำให้ใจเขาไขว้เขวไปจากคุณได้นะคะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเขาอาจจะเงียบจากคุณไปบ้าง หรือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึก อ่า รู้สึกไม่ดีกับเขาบ้าง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณ เขารักคุณ แต่เพียงแค่เขากำลังคิดที่จะหาทางออกในความสัมพันธ์นี้นะคะ กำลังทบทวนในบางสิ่งบางอย่างว่าจะทำยังไงคุณกับเขาถึงจะสามารถที่จะพัฒนาไปต่อกันได้อย่าง อ่า มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ และเขาเชื่อค่ะว่าคุณคือคนที่จักรวาลนำพาให้ได้มาพบมาเจอมารักกันนะคะ เขารู้สึกว่าสวรรค์เหมือนสวรรค์ส่งคุณมา เขาอยากขอบคุณนะคะ อยากขอบคุณเบื้องบน อยากขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เขาได้พบกับคุณ มีไพ่จัดเมนต์มาเห็นไหมคะ คือไพ่สวยหมดเลยอะ ไม่มีไพ่ไม่ดีเลยนะคะ เป็นไพ่ดีหมดเลย คนคนนี้ต้องการที่จะพัฒนาไปต่อกับคุณนะคะ ต้องการที่จะจริงจังจริงใจกับคุณ ถ้าคุณต้องการอะไรเขาจะพยายามหามาให้คุณทุกอย่าง คนคนนี้มีฐานะการเงินค่อนข้างมั่นคงด้วยนะคะ เขาอยากที่จะเปย์ให้คุณ อยากที่จะทำให้คุณแบบพร้อมทุกอย่างอะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะดูดีกว่าเขา อาจจะเหนือกว่าเขา หรืออาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีกว่าเขานะคะ หรือเขาอาจจะโปรไฟล์ดีกว่าคุณก็แล้วแต่ แต่เขาก็ยกย่องให้คุณน่ะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในทุกๆด้าน เป็นคนที่มีพลังงานการเป็นเพศแม่ที่เขาอยู่ด้วยคุยด้วยแล้วเขารู้สึกอบอุ่นใจที่มีคุณ คุณคือความสุขของเขานะคะ คุณคือภาพความทรงจำดีๆ เวลาที่อยู่กับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นได้ทั้งเพื่อน ทั้งคนรักนะคะ เป็นได้ทุกอย่างในชีวิตเขา คุณเป็นคนที่คอยดูแลห่วงใยเอาใจใส่เขา แล้วตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะดูแลเอาใจใส่คุณ ในตอนนี้เวลาเนี้ย เสียง เสียงหัวใจมันร่ำร้องที่อยากจะ ได้คุณมาเป็นภรรยามาเป็นสามีเร็วๆอ่ะ ต้องใช้คำนี้เลย มันอาจจะดูแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยสุภาพเนาะ นะคะ แต่เขาอยากได้คุณมาเป็นภรรยา อยากได้จริงๆ อยากให้มาเป็นแบบคู่ชีวิตคนที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่เคียงข้างกันไป นะคะ เพราะเขารู้สึกว่า การที่เขา ถ้าเขาได้คุณมาเป็นแฟนหรือได้คุณมาเป็นคนรักอะ่ะ คือมันเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วอะนะคะ เขาคิดว่าตัวเขาจริงๆแล้วเขาก็มีความสุขมากอยู่แล้ว คนคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความพร้อมมีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่เขามองว่า ถ้าเขามีคุณน่ะ เขามีอยู่เก้าถ้วยแล้วตอนเนี้ยนะคะ คิงถือไม้เท้ามาขยายไพ่เก้าถ้วย ถ้าเขามีคุณมาเติมเต็มชีวิตเขาอีกหนึ่งถ้วยเนี่ยค่ะ เขาจะครบสิบถ้วย ซึ่งแน่นอนนั่นคือความสุขความสมบูรณ์แบบ เป็นความรักที่มีความมั่นคง และมันเป็นความรักที่เขาอยากที่จะมีแบบเนี้ย อยากที่จะได้คนแบบเนี้ย อยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะแต่งงานแบบกับคุณน่ะ อยากจะทำให้มันได้อะค่ะ นะคะ แล้วนี่ก็คือเสียงหัวใจของเขาที่มันร่ำร้องอยากที่จะบอกคุณเหลือเกินนะคะ คนคนนี้นะ ประมาณนี้นะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ มีพลังงานคนเกิดธาตุดิน กันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ที่ชัดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลัคนาราศีกันได้ จะบอกว่า ไม่มีไพ่ดาบขึ้นมาเลย นะ ดีมากๆเลยค่ะ นะคะ หรืออาจจะมีธาตุน้ำได้นะ มีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้ ดีมากบอกเลย พลังงาน random นะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ก๊อฟก็ขอให้คุณ นะคะ ได้รับพลังงานดีๆจากหน้าไพ่นี้ไป Reconciliation นะคะ เนี่ย คุณมีพลังงานการเป็นคู่ในอดีตชาติมาด้วยนะคะ มีไพ่ Judgment มา แล้วก็มีไพ่ Reconciliation เนี่ยค่ะ Chemistry นะคะ Calling in your soulmate เห็นไหม คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เบื้องบนส่งมาให้อะค่ะ นะคะ คุณคือคนในอดีตชาติ คุณคือคนที่แบบ จักรวาลนำพาแบบคนดีๆมาให้ในชีวิตเขาอะ เขา เขาต้องการคนแบบนี้ล่ะค่ะ แต่เพียงแค่เวลานี้ตอนนี้เหมือนกับว่า เขาก็กำลังพยายามที่จะเคลียร์ energy อะไรที่มันมารู้สึกแบบ อาจจะขาดความมั่นใจหรืออาจจะที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวหรือมีตัวเลือกอะไรที่มากมาย เขาพยายามเคลียร์อยู่ นะคะ opportunity นะ perfect timing นะคะ look for a sign และ Ask Your Angels นะคะ คนคนนี้นะ ก๊อฟคิดว่าถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานหรือคุณยังไม่ได้แบบชัดเจนจริงจังกันอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเข้ามาให้โอกาส มาขอโอกาสคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณกับเขาจะได้มีความสุขด้วยกัน ในเวลาที่คุณทั้งคู่พร้อม ในเวลาที่เหมาะสมให้คุณรอดูสัญญาณเตือนได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกความในใจนะ ใบแรก โอ้โห ตายแล้ว เห็นไหม ฉันยังรักมั่นคงจริงจังจริงใจคิดถึงห่วงใยคุณเสมอ เปิดมาก็ซึ้งมาเลยนะคะ สุดยอดไปเลย ถึงแม้สถานะตอนนี้ไม่เหมือนเดิม แต่คุณยังอยู่ในใจฉันไม่เสื่อมคลายนะคะ ความรักของเราฉันไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะเป็นไปได้ แต่เขารักคุณมากนะ คือพลังงานแบบ เนี่ย เขาเลือกคุณเห็นไหมคะ บางครั้งก็อยากขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเลือกคุณ เขาอาจจะเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลือกคุณนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ฉันพร้อม ฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณนะ และฉันหลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกันนะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวก็จะใช้เป็น short message นะคะ หัวใจดวงน้อยนะ ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้นะคะ อ่ะ นี่นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากๆนะคะ มาดูกัน กลับมาได้ไหม อ่า บางคนก็อาจจะห่างหายกันไปเนาะ สิ้นหวัง <laughs> นะคะ ฉันแคร์คุณ คงเดิมนะคะ เป็นข้อความสั้นๆนะ อุ๊ย รักเสมอ และห่างไกลนะคะ คู่นี้ห่างไกลกันหรือเปล่าเอ่ย แต่เขาก็ยังคงเดิมกับคุณนะคะ เขารู้สึกสิ้นหวังเหมือนกันนะ แต่เขาก็ยัง ยังคงรักคุณ ยังคงแคร์คุณ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะห่างไกลกันก็ตามในบางคู่บางคน เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเป็นคนรักของเขานะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือ random นะคะ ของเขาในวันนี้นะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะ ตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ